เรามาดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ นี่ถือเป็นชิ้นที่ 2 ที่ทางคุณแก้มยุ้ยบิ๊กวายสมาชิกสายเรื่องแปลกประจำกลุ่มมิติที่ 6 ของเราได้นำมาแชร์กับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับซึ่งเรื่องก่อนหน้าชุดล่าหมีของชาวไซบีเรียเราตามหากันไปจนถึงต้นทางแล้วกลับพบว่ามันอาจจะไม่ใช่ของเก่าที่เคยถูกใช้จริงแต่อาจจะเป็นเพียงของที่ถูกทำขึ้นเพื่อตั้งแสดงในห้องสารพันหรือห้องเก็บของแปลกแต่มันก็ไม่ชัดเจนนะครับและกับชุดที่ 2 คุณแก้มยุ้ยบิ๊กวายก็ได้แชร์มาจากเพจเดียวกันนะครับสำรวจโลกที่เราต้องมาดูกันอีกสักนิดนะครับว่าทางเพจเนี้ยเขาบอกเล่าอะไรให้เราทราบกันบ้าง สำรวจโลกเขาเล่าให้ฟังว่า หน้ากากกันเสียงในปี 1925 ฮิวโก้ เกิร์นสแบ็กนักประดิษฐ์ชาวลักเซมเบิร์กอเมริกันได้คิดค้นหน้ากากที่มีชื่อว่า Isolator ขึ้นใช้สำหรับผู้ที่ต้องการสมาธิสูงโดยมีคุณสมบัติในการปิดกั้นเสียงรบกวนจากภายนอกแต่แล้วหลังจากที่เปิดตัวไปมันกลับไม่ได้รับความนิยมเนื่องจากขนาดที่ใหญ่เถอะทะเกินไปนอกจากนี้เขายังพยายามประดิษฐ์อุปกรณ์ไฮเทคที่เชื่อว่ามันจะเหมาะกับวิถีชีวิตของผู้คนในยุคปี 1900 อย่างแว่นตาโทรทัศน์ด้วย บทความมีเท่านั้นแหละครับแล้วมาดูรูปร่างของหมวกหน้ากากอันนี้สิครับพูดยากเลยนะครับเนี่ยชักอยากรู้ที่มาที่ไปของมันแล้วนะครับ สิ่งที่มิติที่ 6 พบนั้นมันเป็นข้อมูลบอกว่าย้อนกลับไปยังปี 1925 หนึ่งในหลายๆปัญหาสำหรับนักเรียนนักศึกษายุคนั้นมันคือการถูกรบกวนสมาธิจากสภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการจดจ่ออยู่กับการเรียนรู้ ฮิวโก้ เกิร์นสแบ็กเขาเป็นวิศวกรเป็นนักประดิษฐ์สัญชาติลักเซมเบิร์กอเมริกันได้มองเห็นปัญหานั้นอย่างทะลุปลุกโปร่งเขาพบเงื่อนไขสำคัญถ้าเราสามารถตัดสิ่งรบกวนรอบตัวให้มันออกไปจากสมองได้ทั้งหมดให้มันเหลือแต่ตัวหนังสือหรือหนังสือเรียนและสมุดรายงานหรือแค่แผ่นกระดาษที่พวกเขาจะต้องขีดเขียนกันแล้วเนี่ยพวกเขาจะไม่ถูกสภาวะย่ำแย่เหล่านั้นทำให้มีปัญหาด้านการเรียนรู้อีกต่อไปและงานวิจัยที่เขากำลังทำตอนนั้นทำให้เขาพบว่าท่ามกลางสภาวะย่ำแย่เหล่านั้นเสียงคือปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้เหล่านักเรียนนักศึกษาต้องเกิดความฟุ้งซ่าน ฮิวโก้จึงคิดค้น isolator เพื่อแยกเสียงรอบตัวออกไป ผู้ที่สวมใส่มันจะเหลือเพียงแต่ความเงียบและการมองเห็นเฉพาะสิ่งที่ต้องการ หมวกกันน็อกจะจำกัดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ มันจะมาพร้อมกับถังออกซิเจน ที่จะต่อท่อเข้ากับ isolator เพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้เพียงพอ ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ดีที่สุด นั่นแหละครับถ้อยคำโปรยสำหรับส่งเสริมการขายแต่ถึงจะบอกแบบนั้นมันก็ยังไม่มีอะไรยืนยันเลยนะครับว่าสิ่งนี้มันจะเคยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานจริงมาก่อน มาดูที่ภาพจากเพจสำรวจโลกนะครับภาพนี้เขานำมาจากนิตยสารที่ชื่อว่า Science and Invention ฉบับเดือนกรกฎาคมปีคริสต์ศักราช 1925 หรือปีพุทธศักราช 2468 ถ้าเทียบกับประเทศไทยในสมัยนั้นน่ะจะตรงกับช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างรัชกาลที่ 6 ไปรัชกาลที่ 7 เลยนะครับ ลองวิเคราะห์จากภาพถ่ายเราจะเห็นหลายจุดผิดปกตินะครับ คือส่วนที่เป็นตัวคนสวมหมวกหรือหน้ากากเนี่ยน่าจะเป็นภาพคนจริงๆนี่แหละครับ แต่กับสายท่อออกซิเจนที่ต่อออกมายังตัวถังที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย มันชัดเจนมากเลยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกวาดเพิ่มเข้าไป อย่างที่เคยเล่าไว้ในคลิปเก่าๆนะครับการตัดต่อแต่งภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่โลกนี้มีกล้องถ่ายรูปแล้วนะครับ ยิ่งกับงานพิมพ์หนังสือด้วยแล้วการตัดแปะอะไรเพิ่มเข้าไปในภาพก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นิยมทำกันมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกเลย ดังนั้นใครที่ไม่เชื่อว่าในยุคสมัยก่อนที่เขายังไม่มีคอมพิวเตอร์สำหรับตัดต่อแต่งภาพเขาจะสามารถตัดต่อภาพได้เนี่ยเชื่อเถอะครับเขาทำได้จริงๆนอกจากภาพถ่ายที่ถูกตัดต่อภาพเนี้ยมันยังมีภาพประกอบอีกภาพนะครับภาพนี้เป็นภาพวาดที่ทำให้เราพอจะสังเกตได้ว่านอกจากเรื่องของท่อออกซิเจนแล้วที่บริเวณดวงตาจะถูกเจาะเป็นรูปวงกลมและมีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆทับซ้อนอยู่ข้างในด้วย โดยในจุดนี้มีคำอธิบายว่าเพื่อให้ผู้สวมใส่มันจะสามารถอ่านหนังสือได้ทีละบรรทัด ซึ่งคำอธิบายเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับคือลองเอากระดาษหรืออะไรก็ได้สัก2แผ่นมาประกบกันให้มีช่องมองประมาณอย่างในภาพนี้ดูได้นะครับ หมายความว่าเจ้าหมวก isolator ใบนี้มันอาจจะยังไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาก็ได้นะครับ ดังนั้นเพื่อให้ทุกอย่างมันกระจ่างเราก็ควรจะทำความรู้จักชีวประวัติของคุณฮิวโก้เกิร์นสแบ็กกันก่อนนะครับ ฮิวโก้เกิร์นสแบ็กเขาถือกำเนิดเมื่อปี 1884 ที่เมืองลักเซมเบิร์กในด้านอาณาจักรลักเซมเบิร์กแม่ของเขาชื่อเบอร์ธามีอาชีพเป็นแม่บ้านพ่อของเขาชื่อว่ามอริสเกิร์นสแบ็กเชอร์มีอาชีพเป็นผู้ผลิตไวน์เป็นชาวยิวโดยครอบครัวของฮิวโก้อพยพไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงปี 1904 นะครับและต่อมาเขาก็ได้รับสิทธิ์เป็นพลเมืองระดับสัญชาติของอเมริกา ฮิวโก้เคยแต่งงานถึง 3 ครั้งในระยะเวลาที่การแต่งงานแต่ละครั้งห่างกันหลายปีอยู่นะครับโดยในปี 1925 นั้นฮิวโก้ได้ก่อตั้งสถานีวิทยุชื่อ WRNY ออกอากาศจากชั้นที่ 18 ของโรงแรมรูสเวลต์ที่อยู่ในเมืองนิวยอร์กและ 3 ปีต่อมาทาง WRNY ก็ได้ออกอากาศรายการโทรทัศน์เป็นครั้งแรกโดยในยุคนั้นยังไม่ได้ออกอากาศทั้งวันเหมือนกับปัจจุบันนะครับแต่จะออกรายการเป็นช่วงๆเน้นไปที่เนื้อหาเกี่ยวกับการแสดงโดยมีช่วงเปิดฉากช่วงการแสดงและจบด้วยการโค้งคำนับผู้คนผ่านหน้าจอของยุคสมัยนั้น นอกจากวงการวิทยุโทรทัศน์แบบบรอดคาสต์ฮิวโก้ยังถือเป็นผู้บุกเบิกด้านวิทยุสมัครเล่นด้วยครับเรียกได้ว่าเขามีหน้าที่การงานหลากหลายนะครับและแต่ละหน้าที่การงานของเขามันก็ต้องใช้เงินลงทุนมากมายทั้งนั้นเลยนะครับสาเหตุที่ฮิวโก้เขาทำได้เพราะอาชีพหลักที่แท้จริงของเขาเป็นถึงผู้ประกอบกิจการในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับเขานำเข้าชิ้นส่วนของวิทยุจากยุโรปนำมาวางขายในประเทศสหรัฐอเมริกาทำให้งานอื่นๆของเขาเป็นไปได้ทั้งหมดเขาส่งเสริมระบบไร้สายให้กับเหล่านักวิทยุสมัครเล่นโดยในปีคริสต์ศักราช 1908 ฮิวโก้ได้ก่อตั้งนิตยสารชื่อ Modern Electrics ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์และวิทยุ ที่ยุคนั้นมือสมัครเล่นที่ซื้อนิตยสารของเขาเรียกหนังสือเล่มนี้ว่า Wireless ครับ โดยเนื้อแท้นิตยสารฉบับนี้มันก็คือแคตตาล็อกขายของที่ฮิวโก้เขานำเข้ามาขายนั่นแหละครับ แต่ด้วยภายในนิตยสารมันมีการสอดแทรกบทความเนื้อหาที่ให้ความรู้แก่มือใหม่หลายบทความ จึงทำให้นิตยสารเล่มนี้มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเรียกว่านิตยสารได้ เดือนมกราคมคริสต์ศักราช 1909 ฮิวโก้ เกิร์นสแบ็กได้ก่อตั้งสมาคมไวเลสแห่งอเมริกาขึ้นนะครับ และ1ปีผ่านไป สมาคมนี้ก็มีสมาชิกมากมายถึง 10,000 คน คริสต์ศักราช 1912 เขาก็ออกมาประกาศว่าจำนวนผู้สนใจด้านวิทยุสื่อสารสมัครเล่น เฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนั้นมีมากถึง 400,000 คนเข้าไปแล้ว เรียกได้ว่าแค่ 3 ปี วงการวิทยุสื่อสารเติบโตที่นี่แบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ย่างเข้าปี 1913 ฮิวโก้ก็ได้ก่อตั้งนิตยสารใหม่ขึ้นมา ชื่อ The Electrical Experimenter และ 7 ปีต่อมา นิตยสารฉบับนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็น Science and Invention คุณใช่ไหมครับ ก็ Science and Invention นี่แหละครับ คือนิตยสารที่ฮิวโก้ เกิร์นสแบ็กลงเผยแพร่ผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่า Isolator หรือหน้ากากกันเสียงอันนี้นี่แหละครับ เรียกได้ว่าเขาตั้งนิตยสารขึ้นมาเอง เป็นบก.เอง และเขียนบทความรวมถึงเผยแพร่แนวคิดสิ่งประดิษฐ์เอง ก็เลยทำให้มั่นใจได้ว่า Isolator มันเป็นเพียงไอเดียสิ่งประดิษฐ์เท่านั้นนะครับ ไม่เคยถูกสร้างขึ้นมา ไม่เคยถูกใช้งานจริงแต่อย่างใด มาต่อกันที่ประวัติของเขานะครับ หลังจากที่หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นในปี 1913 ฮิวโก้ เกิร์นสแบ็กก็ได้เขียนนิยายเรื่องหนึ่งขึ้นมา ชื่อ Ralph 124C41 บวก ออกเผยแพร่ผ่าน Science Fiction and Invention นี่แหละครับ เรียกได้ว่าเป็นนิตยสารที่มีทั้งนิยายวิทยาศาสตร์ ควบคู่กับวารสารศาสตร์วิทยาเลยนะครับ ซึ่งทางฮิวโก้เองก็ได้เขียนนิยายเรื่องนี้ยาวนานมาถึง 12 ปี ที่เรียกได้ว่ายาวมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ในปี 1919 ฮิวโก้ เกิร์นสแบ็กก็ได้เริ่มทำนิตยสาร Radio News สำหรับผู้ชื่นชอบวิทยุสมัครเล่นขึ้นมาอีกฉบับด้วย ฮิวโก้ เกิร์นสแบ็กเสียชีวิตที่โรงพยาบาลรูสเวลต์ในนครนิวยอร์กเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1967 ครับ เรียกได้ว่าชีวิตของเขานั้นมีแต่การทำงาน ทั้งด้านธุรกิจอุตสาหกรรม ไปจนถึงงานหนังสือที่เขาชอบ เป็นชีวิตที่น่าอัศจรรย์และน่าอิจฉาจริงๆนะครับ ลืมไปเรื่องหนึ่งนะครับ อย่างที่สำรวจโลกเขาบอก ในปีคริสต์ศักราช 1963 หรือ 4 ปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ฮิวโก้ เกิร์นสแบ็กได้ไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Life และก็นำสิ่งประดิษฐ์อีกชิ้นของเขาไปสาธิตให้กับทางนิตยสารเล่มนี้ดูด้วย มันคือนี่เลยครับ แว่นตาโทรทัศน์ ที่ดูแล้วก็มั่นใจได้เลยว่า มันใช้งานจริงไม่ได้แน่ๆ แต่มันก็ถือเป็นไอเดียสิ่งประดิษฐ์ ระดับสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับอุปกรณ์ไอทียุคใหม่เลยนะครับ ก็อย่างพวกแว่นตา VR นั่นไงครับ ทั้งๆที่ยุคนั้น จอภาพมันยังเป็นระบบหลอดแบบเก่า ไม่มีทางลดขนาดของหลอดนั้นไปเป็นแว่นเล็กๆ แบบในภาพนี้ได้อยู่แล้ว แต่เขาก็ยังเลือกที่จะคิดและลงมือทำทั้งที่จริง ๆ มันยังไม่สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ยังมีความกล้าที่จะเอามาอวดให้พวกเรารู้นะครับว่า คนอย่างฮิวโก้เกิร์นสแบ็กคนนี้ เขามีดีที่แนวความคิด